ครับนี่เป็นไฟ LED นะครับ นะใช้ทนมากนะครับ ผมใช้มาหลายปีแล้วนะครับ ประมาณสองปีได้นะครับเนี่ยนะครับ ก็พับพับได้หมดเลยนะครับ พับเก็บได้อะไรได้นะครับเดี๋ยวไปเปิดให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับ รูปร่างก็จะประมาณนี้นะครับ สามารถ พับได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะพับให้ดูนะครับ พับให้ดูก่อนนะครับ พับนี้นะครับ แล้วก็พับอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับ พับได้หมดเลยนะครับ ตอนเวลา คลี่ออกมานะครับเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ กางได้นะครับ นี่ครับ อ่านี่ก็ นี่นะครับ เงยขึ้นเงยลงได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มนะครับ อันนี้ผมใช้มาสมบุกสมบันมากนะครับรอยเต็มเลยนะครับ ปุ่มแบบสัมผัสนะครับ ไม่ใช่ปุ่มแบบนูนๆนะครับนะสัมผัสครับเนี่ยจะเห็นว่า เนี่ยนะครับมันมันไม่ได้นูนนะครับ เป็นแค่สัมผัสเฉยๆเลยนะครับ นี่ครับ อ่าพอสัมผัสปุ๊บนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูไฟนะครับนี่ครับสัมผัสครั้งแรกนะครับ ไฟก็จะเป็นสีขาวนะครับ อ่าสัมผัสครั้งที่สองนะครับ ไฟก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ อ่าสัมผัสอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไฟก็จะเป็นสองสีเลยนะครับ ทั้งสีเหลืองแล้วก็สีขาวนะครับ แล้วก็สัมผัสอีกครั้งหนึ่งก็จะปิดนะครับ นะเนี่ยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับก็ สามารถ คลิกลิงก์ใต้คำอธิบายได้นะครับ เดี๋ยวพับให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สว่างมากนะครับ